สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแอดมินก็จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำธัญพืช น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตที่คุณลูกค้าเนี่ยสนใจอยากจะทำมากที่สุดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีคุณค่านะคะกับร่างกายให้โปรตีนนะคะ แล้วก็กากใยของน้องเนี่ยจะช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานด้วยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีถั่วเหลืองซีกค่ะ ซึ่งถั่วเหลืองซีกนะคะ จะดีกว่าถั่วเขียวนะคะ เพราะว่ามันแกะเป็นซีกมาแล้วเนาะแล้วก็จะทำให้เครื่องทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของอัตราส่วนนะคะน้องแอดมินก็จะใช้เป็นถั่วเหลืองซีกนะคะ2ถ้วยตวงค่ะ และ ปริมาณน้ำนะคะ350 ml ค่ะ350 ml ก็คือจะเป็นตามขีดที่เครื่องกำหนดก็คือขีดล่างตัวนี้เลยนะคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราใส่ถึงขอบตัวนี้จะเป็น600 ml นะคะ ตัวสูตรนะคะน้องแอดมินแนะนำแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเข้มข้นมากนะคะ น้องแอดมินก็จะแนะนำให้เป็น2ถ้วยนะคะ ซึ่งในสูตรนี้ก็กำลังอร่อยกำลังดีเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นมากก็แนะนำเป็น1ถ้วยตวงกับอีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณลูกค้าก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แนะนำให้ใส่เป็นวัตถุดิบก่อนเสมอทุกครั้งเลยนะคะ คุณลูกค้าก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะคะ หลังจากนั้น ก็มาเสียบปลั๊กไฟค่ะ และไฟก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าปิดฝาไม่สนิทนะคะ ไฟมันก็จะกระพริบแจ้งเตือน หรือถ้าใส่เป็นวัตถุดิบเยอะมากเกินไป และใส่น้ำน้อยกว่า 350 ml นะคะ เครื่องก็อาจจะไม่ทำงานให้เราได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้มีการเผาไหม้ที่ตัวเครื่องด้านล่างได้ และจะทำให้เครื่องเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องแอดมินแนะนำให้เป็นน้ำ 350 ml ตามที่ตัวเครื่องกำหนดให้นะคะ หลังจากนั้น ดันฝามาให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถกดไปที่ฟังก์ชันตัวต้มน้ำธัญพืช หรือว่าต้มน้ำเต้าหู้ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เครื่องก็เริ่มทำงานให้กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ เครื่องก็จะค่อยๆ ต้มบดปั่นต้มบดปั่นไปให้กับคุณลูกค้าจนเสร็จ ใช้เวลาในการทำงาน 18-20 นาทีนะคะ จนกว่าเครื่องจะเสร็จค่ะ มีคำถามสำหรับลูกค้าที่ถามมาด้วยนะคะว่า อาจจะสามารถปั่นติดต่อกันได้นานแค่ไหน แนะนำใช้งานไม่เกิน 30 นาทีต่อครั้งนะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว แนะนำให้พักเครื่องให้เย็นสนิทก่อนนะคะ จึงจะนำมาใช้งานใหม่อีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยแล้วก็รักษาการใช้งานของตัวเครื่องให้ยาวนานยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่ทำเมนูน้ำเต้าหู้หรือว่าธัญพืชต่างๆนะคะ ที่กังวลในเรื่องของการปั่นนะคะ ว่าทำไมได้เครื่องมาแล้วเครื่องไม่ปั่นเลย พี่กดไปแล้วทำไมเครื่องถึงไม่ปั่น ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยค่ะ เครื่องจะเริ่มการต้มธัญพืชให้กับเราก่อนนะคะ เพราะว่าอันที่ใส่ไปเมื่อกี้ค่ะ เป็นธัญพืชดิบนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าได้ยินเสียงดังแต๊กๆหรือว่ามีเสียงเริ่มเดือดๆนะคะ ก็คือมีเสียงการต้มน้ำด้านในนั่นเองค่ะ เพราะเครื่องตัวนี้นะคะ จะช่วยทำการต้มและปั่น ต้มและปั่นบดผสมไปให้กับคุณลูกค้าเรื่อยๆ 18-20 20 นาทีจนกว่าตัวน้ำเต้าหู้จะเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวพอตัวเครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องแอดมินจะมาถ่ายผลงานให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะได้เนื้อของตัวธัญพืชที่ละเอียดเนียน แล้วก็กากเนี่ยละเอียดจนสามารถทานได้ และน่าทานขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เครื่องก็เริ่มปั่นแล้วนะคะ แล้วก็ เริ่มจะเดือดขึ้นมาจนสังเกตเห็นควันที่ออกมาจากตัวเครื่องได้แล้วนะคะ นี่ค่ะควันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เครื่องก็จะเริ่มทำการปั่นให้กับคุณลูกค้าแบบนี้นะคะ เขาจะปั่นแล้วก็พักปั่นแล้วก็พักไปให้คุณลูกค้าเรื่อยๆจนกว่าเครื่องจะทำงานเสร็จเลยนะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมทานได้ค่ะ จะมีไอน้ำคลุมอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เครื่องก็ทำน้ำธัญพืชหรือน้ำเต้าหู้นะคะ ให้กับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็จะขึ้นเป็นปิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่เครื่องจะทำงานเสร็จเนี่ยเขาจะร้องติ๊ดๆให้กับเราแล้วก็มีสัญญาณสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเครื่องเนี่ยทำงานให้กับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในฟังก์ชันหรือเมนูนั้นๆนะคะ หลังจากที่คุณลูกค้าจะหยิบยกหรือเคลื่อนย้ายเครื่องนะคะน้องแอดมินแนะนำให้คุณลูกค้าถอดปลั๊กก่อนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากถอดปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำให้เป็นดึงปลั๊กข้างหลังออกก่อนนะคะ คุณลูกค้า ระวังร้อนกันด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลย โอเคค่ะ หลังจากที่ถอดปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูน้ำเต้าหู้ด้านในนะคะที่ได้นะคะว่าเนื้อจะเนียนละเอียดและก็สวยงามขนาดไหน อ๋อระวังร้อนนะคะ ร้อนมากๆ โอ้โห อยากให้ลูกค้าเห็นมากเลยอะควันนี่ขึ้นแบบฉุยเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไอควันขึ้นแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อน้ำเต้าหู้ด้านในที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีขาวละมุนอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ เนื้อจะเนียนละเอียดนะคะคุณลูกค้าจะสังเกตได้ว่าแทบจะไม่มีกากเลยนะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้าเกิดใครที่ใส่กากใส่ปริมาณเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้มีกากเล็กน้อย แต่กากเนี่ยสามารถทานได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นน้ำเต้าหู้สูตรออร์แกนิก สูตรคลีน หรือว่าน้ำเต้าหู้โฮมเมดในสไตล์ของคุณลูกค้านะคะ สะดวกสบายสามารถทำทานได้ทุกวันทุกครั้งที่ต้องการเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องแอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ